อ่ะคลิปนี้เปิดภาพมาพ้อกันกับบรรยากาศที่แดดจ้าแดดแจ่มอีกมื้อนึงครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าอากาศนี่ป๊อดโธ่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าใสแจ๋วเลยครับผมบ่มีเมฆจ้าก่อนพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าวอีกมื้อนึงนะครับผม อ่าก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิม เปิดภาพมาพ้อกันมื้อนี้มาอยู่ที่ทุ่งนาอีกมื้อนึงครับพี่น้องมื้อนี้ออกมาเกี่ยวข้าว เอาฤกษ์เอาชัยนะครับหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วก็เลย พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอีกจักหน่อยก่อนครับพี่น้องผม เบิ่งแสงแดดนี่ป๊อดโตจ้าแจ่มครับพี่น้อง โอ้เพิ่นกำลังมาไถอีหยังครับพี่น้องผมไปไปเบิ่งนำกันเพิ่นเฮ็ดอีหยังนอนนี่เนาะ เพิ่นปั้นดินที่ปลูกหยังเนาะนี่เนาะหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วไปพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อย ไปเบิ่งรถไถเพิ่นปั้นเพิ่นสิปลูกหยังอีกเนาะนี่เนาะไปถามข่าวถามข่าวก่อนนะ ไปไปพี่น้องไปเบิ่งกันนี่มาเกี่ยวข้าวจุดนี้ครับพี่น้องเมื่อกี้ จากคลิปที่ผ่านมาพาพี่น้องมาเบิ่งการเกี่ยวข้าวเอาฤกษ์เอาชัยครับพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี นะครับ เกี่ยวข้าวไว้น้อยนึงครับพี่น้องบ่เกี่ยวหลายสองสามมัดนี่ล่ะ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปนั่งพักผ่อนอยู่เถียงนาแป๊บนึงครับพี่น้องก็เลยพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยก่อน มาเบิ่งรถไถเพิ่นปั่นนี่ยังครับพี่น้องนี่อ๋อโธ่ พุ่นน่ะ ปลูกหยังอีกเนาะนี่เนาะ ไปเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ ปั่นปลูกหยังนี่ปลูกยาบ่นี่เนาะ บ่อยู่บ่เซาอีหลีตัวเพิ่นนี่แหมขยันอีหลี เบิ่งเนี่ย หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็มาปั่นอีกแล้ว เฮ็ดหยังอีกเนาะนี่ ปลูกยาบ่ ปลูกยาจีดเด้ครับพี่น้องคันแม่น อ้าโธ่ พุ่นน่ะ ไปพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นปั่นดินนำกัน อ้าโธ่เอาคักอีหลีรอเนาะ ปลูกหยังอีก อ้าโธ่ตีดิน คักคักคักตรงนี้พี่น้องเอ้ย ตีเฟืองไอ้มุ่นสิปลูกยาบ่นี่ สิปลูกหยังอีก บ่ได้ยินเลยพี่น้อง รถไถเพิ่นดังแฮง โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยวัตกรรมใหม่ อันแต่กี้ใส่งัวใส่ควายครับพี่น้องไถ ทุกมื้อนี่บ่ใส่แล้วบาดนี้มีรถปั่น นี่แหละครับ เทคโนโลยีสมัยทุกมื้อนี่เขาก็บ่ต้องเกี่ยวบ่ต้องใส่คนเกี่ยวยาก ใส่รถแป๊บเดียวก็แล้ว สิปลูกสิ่งปลูกของก็คือกันครับพี่น้องผมบางทีล่ะ เกี่ยวเขาแล้วใหม่ๆครับพี่น้องผมนี่หน้าติดแดนกับหน้าพ่ออุบลนี่ล่ะ บ่อยู่บ่เศร้าจักเทื่อเพิ่นนี่ดูคักดูเนี่ย ขยันอีหลี หลังจากเกี่ยวเขาแล้วก็ปลูกยาจีดครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดทุกปีเขาจุดนี่ก็งามแล้วครับพี่น้องเอ้ยบ่จักฝุ่นจักหยังมาลง เอ้ยคัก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  คักอีหลีแล้วเนาะ โอ้ตั้งแต่พี่น้องเทคโนโลยีรุ่นใหม่ สมัยใหม่นี่โอ้ยทันสมัยไปเบิด บานนี้เพิ่นก็สิใช้ปั่นอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องโอ้ยรถละท้ายรถเจ้า ปลูกหยังบาดนี่ ปลูกหยังโอ้ยบ่ได้ยินเลยพี่น้องเอ้ย รถท้ายรถเจ้าท้ายรถเจ้ารถแล้ว อ้ายรถออกละขอเพิ่นน่ะ โอ้เพิ่นตีเฟืองให้แหลกก่อนครับพี่น้องหลังจากนั้นเพิ่นก็สิปั่นอีกที่หนึ่ง อันนี้อันตีเฟืองครับพี่น้องผมตีเฟืองให้มุน ตีเฟืองให้มุนมันก็สิใส่โต๊ะปั่นอีกที่หนึ่งครับพี่น้องผม ที่เพิ่นสิไถกบก็ประมาณนั้นนะครับพี่น้องผมอาจจะไถกบนะครับผม ไถกบแล้วก็ปั่น สองสามขั้นตอนครับพี่น้อง คักอีหลีพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้พาพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นปั้นดินครับพี่น้องปั้นเฟืองตีเฟืองให้แหลกนะครับผมหลังจากที่พาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำก็หลายแล้วครับพี่น้องผมบัดนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งรถไถกันมั่งครับพี่น้อง <laughs> ดากรุดแล้วรถเจ้า ดากรุดแล้ว แนวปั้นห้างละบาดนี่ <laughs> เฮ้ยบ่อยู่บ่เศร้าจักเทื่ออีหลีเบิ่งเนี่ยอิหยังเพิ่นหลุดผู้บาน คักบ่เจ้าพุ่นอันปั้นเพิ่นทิ่มอยู่ไกลๆพุ่นครับพี่น้องอยู่เลาะเถียงนาพุ่นพุ่น สิแล้วกันมีรถปั้นเองครับพี่น้องมีรถไถเองปรับให้ปรับหน้าก็เสมอดีนะครับผม ที่เพิ่นปั้นแหลกเลยบัดนี้ ปั้นก็ไถกบครับพี่น้อง ไถกบหรือว่าตีดินเลยก็ได้นะครับพี่น้องผม สิปลูกหยังอีก โอ้ บ่อยู่บ่เศร้าจักเทื่อเนาะ โอ้ยบ่อยู่บ่เศร้าจักเทื่ออีหลี มันคักเป็นแน่เนาะเจ้าไหม ปั้นอีกวะนี่
วันนี้ที่เราไถ
ไถกบแล้วก็ปั้นบ่บัน
ไถไถแล้วก็ปั้นมัน
ว้าสองสามขั้นตอน
ยกร่องยกหยังมัน
ว้า บ่อยู่บ่เศร้าอีหลีไหม ดูมันอีหลีแต่คนนี่ไหม
เฮ็ดไปกันแล้วนี่กัน
เฮ้ยมีแต่เงินทั้งนั้นตัวนี่ โอ้คักอีหลีเนาะ หวย คันเฮ็ดได้ก็ก็คักโพดแล้วเฮ็ดบ่ได้นี่แล้วมันขี้คร้านนี่แล้วความขี้คร้านมันหลายกว่า
มีผู้เฮ็ดนั่นเดียว
หวยบ่มีผู้เฮ็ดคือกันล่ะนี่ก็ได้
เฮ็ดพอได้
โอ้ยมันได้หลายอยู่ดิ
พอได้มาขายบริษัทอาดัมนะ
เออ มันแล้ว
ได้เงินแสนของเขา
โอ้ยมันสิได้อยู่ตัวเฮ็ดหลายก็ได้หลายเด้ล่ะ
ที่ได้แล้ว
เออเฮ็ดหลายก็ได้หลายแล้ว
เขาเราไม่ได้
เนี่ยพี่น้อง เป็นหยังล่ะคือหลุดออกจังซั่นน่ะบาด
น็อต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 ขาด
โอ้ยน็อตหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถเพิ่นน็อตหลุดละบาด
น็อตขาดแล้ว
อ่าพาไปเบิ่งเพิ่นปั่นเฟืองครับพี่น้องบัดนี้
วัดเที่ยงสิปู่ยาจีด
ปลูกยาจิต ครับ
ของบริษัทอาดัม
อืมคัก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  สามขั้นตอนนี้ครับพี่น้องนี่ปั่นเฟืองก่อนบานก็สิมาไถยกล่อง มาปั่นโอ้พี่น้องกลัวสิแล้วก็ดีเพิ่นมีรถเอง สบายสบายครับพี่น้องแต่กี้ใส่คนขุดคนไถใส่งัวควายไถนะ กลัวสิได้ ดูมันคักอีหลีคนเฮา
โอ้เฮ็ดไปจังซั่นล่ะพี่บ้านนี่
มันบ่เฮ็ดจังซั่นแล้วเฮ็ดได้เงินอีหลีนี่แล้วนี่ <laughs> บ่แม่นเฮ็ดจังซั่นนี่เฮ็ดได้เงินอีหลีเลยนี่ อืม น็อตหลุดพะนะ ขอบหลุดออก ใส่ละน็อตมันไปใส่ละ
ว่าขาดสิไปซื้อน้ำตาเตือกัน
เอาบ่มีหัวติมันก็สิหลุดออกคือเก่าตัวบ่มีหัวใส่
เดี๋ยวน้ำตาเตือมาใส่
โอ้ยบ่มีหัวใส่บ่ก็
ถึงเนี่ยเสียแล้วจะ ตัวเถอะ
เออ ตัวเมียเสียตัวเถิกเหลืออยู่มันก็หลุดออกคือเก่าแล้ว มันบ่มีหัว บ่มีหัวขันมันก็เรียบร้อยแล้วก็หลุดออกคือเก่าแล้ว โอ้ยนี่เราพี่น้องบ้านนี้เวลานั้นก็มาดำหน้าอีกวัน ว่านเขาอีกก็งามคักแล้วมันเป็นบ่จักฝุ่นจักปุ๋ยอยู่นี่บ้านนี้ กองงายะอยู่นี่ หลังจากเกี่ยวเขาแล้ว ปลูกยาจีด ยาจีดส่งโรงงานครับพี่น้อง แต่ละปี จุดนี้เพิ่นก็ปลูกประจำเลยครับพี่น้องผม หลังจากที่เก็บเกี่ยวเขาออกแล้ว ได้สองต่อสามต่อนะแต่ละปี โอ้คักอีหลี กำลังแก้ไขรถอยู่ พี่น้องพุ่นโตปั่นเพิ่นอยู่ข้างล่างพุ่น เดี๋ยวบ่เห็นดอก บ้านก็สิโตปั่นอีกอันหนึงเลยครับพี่น้องอันนี้โตตีเฟืองตีเฟืองให้แหลก ตีเฟืองให้แหลกหลังจากนั้นก็สิเป็นใส่ หางตัวปั่นอีกตัวหนึ่งมาปั่น อันดับแรกนี่ตีเฟืองให้แตกก่อนอันดับสองก็คือ อ่าใส่ผานไถ แม่นบ่
แม่นแม่น
เออใส่ผานไถบัดนี้ก็จังสิ
ไถแล้วก็มา
ไถแล้วก็มาปั่นปั่นแล้วก็ยกร่องครับพี่น้องบัด
ขึ้นมาแทงรอง
เออมาแทงร่อง
ยกรอง ปลูกยาคิด
โอ้บัดเอายาจีดมาลงบัด โอ้ยจังน้อยก็เขียวอุ้มทุ่มเนาะพี่น้องไอ้แถวนี่มีแต่ยายาจีดหลังจากเขา เกี่ยวเขาไปแล้วก็สิมีแต่ยาจีดแถวนี่ หลายครับพี่น้องแถวบ้านเพิ่นเฮ็ดหลาย หลายคนอยู่แต่กี้แห่งเฮ็ดเบิดบ้านเลยทุกมื้อนี่ก็เหลือหน่อยแล้วล่ะเฮ็ดบ่ค่อยหลายคนแล้ว มันมีโรงงานรับซื้ออยู่บ่ไกลบ้านเด้อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ กำลังแก้ไขรถอยู่
โรงงานบริษัทอาดัม
อ่า คัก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  นี่ล่ะคนดูคนมันบ่อยู่ซื่ออ้าวทางนี้ก็จมน้ำคักแท้
ยังว่าดิเห็นว่าเขาเนี่ย
โอ้
โอ้
คักอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย
เขาเอางามจมหัวด้วย
โอ้ยจมน้ำเลยทางนี้ก็ได้ คักอีหลีเหรอพี่น้องเอ้ย
สูบน้ำออกแล้วท้องมาใกล้
เออใครอยู่มันมีหม่องสูบลงอยู่ทางพุ่น
สูบนี่ละสูบสานี่แล้ว
อ่าสูบลงสานี่ก็พอดีแล้ว ระบายลงพุ่นบัดนี้
เออเดี๋ยวลำบากนะ
โอ้ยเขา
วันก็ลำบาก
เขางามๆซะล่ะ
เออ
จมน้ำเลย โอ้ยพี่น้องแม่นเบิดพุ่นนะขึ้นไปพุ่น คักอีหลี
เนี่ยน้ำมันเขางามงามไม่ได้กิน
โอ้ยเขางามๆมานอนแช่น้ำพี่น้องเนี่ยคักอีหลี ฮอดเวลาเก็บเกี่ยวล่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวกำลังแก้ไขรถอยู่ เดี๋ยวจังพอกันไหมครับพี่น้องผมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสู้ขู่สุขคนครับผมพอกันไหมคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม